วันนี้บรรยากาศดีผมเลยถอยเรือออก เพื่อที่จะไปตกปลาตกหมึกที่ทะเลเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตำบลหนองแกอำเภอหัวหิน สวัสดีครับผมตั้มบ้าหาปลาวันนี้เราก็จะมาทำการตกปลาตกหมึกในเรือลำเล็กของผมนะครับ
อ่าวันนี้เราก็ออกเรือครับมาตกหมึกตกปลาครับมาลองดูสักหน่อยนะครับว่าวันนี้หมึกจะกินดีหรือเปล่าปลาจะกินหรือไม่ต้องรอดูรอชมนะครับ
ในที่สุดหมึกตัวแรกของวันนี้ก็มากินโยจนได้นะครับหมึกตัวนี้ใสสวยมากๆเลยครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับ เนื่องจากผมเปิดเพลงฟังด้วยนะครับ
หมึกหนึ่งตัวผ่านไป วันนี้หมึกตกกินนะครับ แต่มีหมึกกระตอยว่ายนะครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าผมยังไม่รีนะครับอ่าคือ เราตกก่อนครับถ้าตกกินแล้วก็ตกเรื่อยๆนะครับ
ในที่สุดหมึกตัวที่สองก็มาจนได้นะครับ วันนี้โยผมหมานครับ โอ้โหหมึกไซส์สวยอีกแล้วนะครับ
แต่
ว่าเราก็ยังไม่รีนะครับ เพราะว่าผมตกปลาด้วยตกหมึกด้วยแล้วก็วันนี้เอ่อคือยังไม่เห็นหมึกก้อนนะครับหมึกน่าจะอยู่ข้างล่างเป็นหมึกตกนะครับ
เออ
มันก็ยังอาจจะไม่ขึ้นมาเท่าไหร่ ถ้าเรารีนะครับ เราก็อาศัยตกไปก่อนนะครับหมึกไซส์สวยนะครับวันนี้
หมึกตัวที่สองของเรานะครับ หมึกพ่นน้ำใส่กล้องด้วยเออเหอะสุดยอดเราจะมาตักเหยื่อนะครับ หลี่แล้วก็ตักหมึกนะครับ ตักหมึกกัน ครับ ครับ หลีตักได้หมึกเหยื่อแล้วนะครับ ครับหมึกเหยื่อ ใสสวยนะครับ หมึก ให้ดูครับ นี่ก็เป็นหมึกที่เราตกได้นะครับ สองตัว คอยหาถุงมาใส่ครับ อันนี้มาเกียร์แล้วครับ โอ้โอ้หมึกกัด นี่ครับ หมึกเรา โอ้ยหมึกกัดเจ็บจี๊ดจี๊ด ปลากินครับปลากิน อือหืออือหือปลากินครับ ปลากินนะครับอือหือ ปลากดครับตัวเบลเลอร์โอ้โห กดไซส์สวยครับ กดขี้ลิงครับ ปลานี้อันตรายนะครับ ค่อยๆจับ อันตรายนะครับปลานี่ปลากดเงี้ยงมีพิษนะครับ ต้องตกปลานี้ต้องมีผ้าด้วยนะครับ ใช้ผ้าแล้วมันจะปลอดภัยนะครับ ได้มาเราก็ต้องเด็ดนะครับเด็ดเงี้ยงพิษมันด้วยนะครับ นี่ครับอันตรายครับ มีพิษนะครับ โอ้โหกดงงเลย อือหือ เฮ้ย จวดเทียน โอ้โห จวดเทียนไส้สวยครับแต้มที่สองสองแต้มนะครับ ไม้แรกเป็น เอ่อปลา ปลากดนะครับไม้ที่สองจวดเทียน จวดเทียนไส้สวยครับ หนวดหมึกนี่กินดีนะครับเอ้ยหัวหมึกนะครับหัวหมึกนี่ปลากินดี ปลามันชอบ เป็นอะไรแบบที่ ส่วนมากปลาจะกินหัวหมึกก่อนเลยนะครับ กินครับ ปลากินครับ ปลากินครับ กดคันงงเลย จวดเทียนครับ จวดเทียนสวยๆครับ จวดเทียนสวยๆครับ กินแล้วครับคันงงเลย เฮ้ย มา กินครับ คันงงเลยเมื่อกี้ โอ้โหคันงงคันงง คันงงเลยมา อืมกด ไอ้กดเหรอวะ โอ้โห กดใหญ่ครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีครับลมดี ปลาก็พอกินนะครับวันนี้ แต่หมึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับน้ำเชี่ยวนะครับตอนนี้ ตกไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับตกได้แค่สองตัวนะครับแล้วก็ช้อนลูกหมึกได้ครับหมึกกระตอย เอ่อ แล้วก็ตกปลาได้เรื่อยๆครับห้าหกตัวครับ นี่ครับ ปลาของเราครับ ตรงนู้นกองตรงนู้นอีกตัวครับ ได้ประมาณห้าตัวนะครับ ปลากินครับ ปลาหลุด ชิบหายแล้ว เล่นแรงเกิน แหมเอ้ย เอ้ย อันนี้ก็ตีห้าแล้วนะครับ เช้าแล้ว ผลงานเราก็ได้อยู่นะครับ นี่คือหมึกเหยื่อนะครับ นี่หมึกเหยื่อเดี๋ยวนึง ค่อยเทใส่ถุง ต้องหาถุงใส่ เอ้ยนี่มันถุงแหนนี่หว่าไม่ได้ไม่ได้ นี่ปลาเล็กปลาน้อยครับแป๊บนึง นี่ปลาเหยื่อ ปลาเหยื่อให้แมวครับ ให้แมวด้วยแล้วเอาไปตกปลาได้ครับนี่ครับ ปลาเหยื่อครับ ตอนที่ทอดหมึกผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า เออมันลำบากนะครับ มันจะลำบากตัวผมครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันทอดยากนะครับ คือผมยังไม่ค่อยชินกับการติดกล้องเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ปลาเราเดี๋ยวเราหยิบให้ดูนะครับปลาเราได้ปลาอะไรบ้าง อันนี้หมึกนะครับ นี่หมึกของเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ถุงหมึกทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ทั้งตกทั้งทอดนะครับหมึก ตกด้วยทอดด้วย ก็จะได้ประมาณนี้ น้ำตะแกรงก่อน เช้าแล้วเราก็ได้เวลากลับบ้าน นี่ครับ ถุงหมึกโอ้โหดำเลยครับ ต้องไปทำหมึกอีกนะครับ นี่ครับ ผลงานปลาเรา ได้ประมาณนี้ เราก็จะเดินทางกลับเข้าฝั่งแล้วนะครับ เพราะว่าเรามาตั้งแต่ประมาณ ทุ่มกว่านะครับ กลับเช้า อันนี้ปลากินไม่ค่อยดีนะครับผมห่วงตกหมึก ทอดแหหมึกด้วยนะครับ ก็เลยว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เราเน้นหมึกก่อนครับปลา ไม่ค่อยเท่าไหร่ เดินทางกลับบ้านนะครับ ถึงบ้านแล้วแล้ว
ก็จบกันไป <coughs> ก็จบกันไปหนึ่งค่ำคืนนะครับของช่องบ้าหาปลาที่วันนี้เราได้ทำการตกปลาตกหมึกหมึกที่ผมได้นั้นก็ประมาณสามกิโลกว่าๆส่วนปลานั้นก็ได้ประมาณสักประมาณสองโลได้ปลาเราก็จะเอาไปทำกับข้าวครับหมึกเราก็จะเอาไปขายนะครับแค่นี้แหละครับจบ